สวัสดีครับ ผมประกาศิต Thitaram CEO ของกลุ่มบริษัท Thitaram ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธ Smart HR Tools by Thitaram หลายท่านอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อกับกลุ่มบริษัทของเรามากนัก แต่ในความเป็นจริง เราเป็นผู้ที่ให้บริการด้าน HR Service มามากกว่า 28 ปี เรามีการให้บริการสรรหาว่าจ้าง และการบริหารจัดการกำลังคนให้กับธุรกิจต่างๆ มากกว่า 200 บริษัท ในหลากหลายภาคธุรกิจ ทั้งในกลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมการผลิต ธุรกิจค้าปลีก ธุรกิจบริการ และองค์กรภาครัฐอีกมากมาย ปัจจุบันเรามีพนักงานที่ทำงานให้กับลูกค้าของเรามากกว่า 5,000 คน ด้วยความที่เราอยู่ในวงการ HR มานาน เราได้พบเห็นปัญหาต่างๆ ในการทำงานจากการที่เราเข้าไปบริการจัดการทีมงานให้กับลูกค้าของเรา ในธุรกิจที่หลากหลายประเภท ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ เราจึงเห็นว่าการพัฒนาบริการของเราเนี่ยจะต้องนำเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มต่างๆ มาช่วยทำให้งานด้าน HR นั้นทำงานได้ง่ายขึ้น แพลตฟอร์มพันธมิตรทางธุรกิจที่ทีมงาน Thitaram ได้นำมาใช้งานนั้น ธุรกิจขนาดเล็กก็สามารถใช้งานได้ หรือจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ก็ไม่มีปัญหา เรามาลองดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มที่ส่วนงานสรรหาว่าจ้าง HR จะมีปัญหากับการสัมภาษณ์งาน ต้องมีการนัดผู้สมัครหลายรอบ กว่าจะปิดจบงานได้ จะต้องใช้เวลา 1-2 เดือนถึงจะจ้างพนักงานใหม่เข้ามาได้สักคนหนึ่ง ดังนั้น Vanda ซึ่งเป็นระบบ Smart Candidate Screening จะมาช่วย HR ลดระยะเวลาการสรรหาให้จบภายใน 1-2 สัปดาห์เท่านั้น ด้วยระบบการบันทึกคลิปวิดีโอการสัมภาษณ์ออนไลน์ สามารถส่งชุดคำถามไปให้ผู้สมัครตอบคำถาม และบันทึกคลิปการแนะนำประวัติส่วนตัวส่งกลับมาได้ และมีระบบในการติดตามผลการสมัครงานทำให้ HR ผู้สัมภาษณ์งาน ลดการถามคำถามที่ซ้ำซ้อนในแต่ละรอบของการสัมภาษณ์ และจะได้เห็นบุคลิกของผู้สมัครงาน ก่อนที่จะนัดสัมภาษณ์จริงด้วยสำหรับธุรกิจขนาดเล็กที่ต้องการระบบ HR แบบครบถ้วนใช้งานง่าย เราขอแนะนำ Onedee.ai เป็น Smart HR Chatbot Solution มีแชทบอทช่วยในการตอบคำถามที่พนักงานมักจะถาม HR บ่อยๆ เช่น สิทธิการลา ตารางวันหยุด นอกจากนี้ Onedee ยังสามารถบันทึกเวลาในการทำงาน ขอลางาน ขอ OT ผ่านระบบการแชทได้เลย และยังมีโปรแกรม Payroll มาพร้อมให้ธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดกลางนำไปใช้งานได้ทันทีในการคำนวณเงินเดือน บางครั้งในธุรกิจของเราอาจจะต้องการคนมาทำงานแบบพาร์ทไทม์เพียงไม่กี่วันหรือไม่กี่เดือน ธุรกิจขนาดใหญ่อาจจะพอหาคนทำงานแบบนี้ได้ แต่ในธุรกิจขนาดเล็ก จะไปหาคนเหล่านี้มาจากไหนในการทำงาน ดังนั้น Daywork ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม On Demand Extra Workforce จะมาช่วยทำให้ธุรกิจประหยัดเวลาในการตามหาคนมาช่วยทำงาน จากบริการพนักงานพาร์ทไทม์ของ Daywork ที่มี Dayworker ขึ้นทะเบียนไว้จากทั่วประเทศมากกว่า 100,000 คน ทำให้ธุรกิจต่างๆ สามารถแจ้งงานพาร์ทไทม์ผ่านระบบ และน้องๆที่อยู่ในระบบก็จะกดรับงานได้ทันที เป็นการสร้างความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการกำลังคนให้กับธุรกิจในยุคนี้ได้เป็นอย่างดี หลังจากคนเข้ามาทำงานแล้วก็ต้องมีการบันทึกเวลาการทำงาน Makub เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยบันทึกเวลาการทำงานผ่านมือถือ แจ้งลางานได้ แจ้งทำ OT ได้ด้วย ถึงแม้พนักงานจะ work from home เราก็สามารถปักหมุดที่บ้าน เราก็ให้พนักงานเช็คอินได้เลย หลังจากนั้นสามารถดึงสรุปเวลาการทำงานออกมา และนำข้อมูลไปทำเงินเดือนในโปรแกรม Payroll เดิมที่บริษัทใช้งานอยู่ได้เลย หลังจากได้ข้อมูลเงินเดือนแล้ว ก็ส่งข้อมูลนั้นกลับมาในแอปพลิเคชัน Makub ให้ออก Payslip ออนไลน์ ส่งไปให้พนักงานดูผ่านมือถือได้ทันที ไม่ต้องพิมพ์ออกมาเป็นกระดาษอีกต่อไป และยังไม่มีความปลอดภัยสูงด้วย เพราะว่า Payslip ออนไลน์ตัวนี้เป็นไฟล์เข้ารหัสอยู่ในแอปพลิเคชัน Makub อยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นการส่งไฟล์ Payslip ไปให้ทางอีเมลหรือทางไลน์ซึ่งมีโอกาสที่จะหลุดไปให้คนอื่นเห็นได้ ข้อมูลสุขภาพเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่สำคัญ ทุกบริษัทต้องมีการจัดตรวจสุขภาพให้กับพนักงาน และต้องมีการจัดเก็บข้อมูลไว้เป็นอย่างดี ตามที่กฎหมายได้กำหนดเอาไว้ ระบบ Dietz เป็น Employee Health Management Solution ที่สามารถเก็บบันทึกข้อมูลสุขภาพพนักงานได้ตั้งแต่เริ่มงานจนถึงปัจจุบันทำให้ HR นำข้อมูลไปวิเคราะห์แนวโน้มสุขภาพของคนในองค์กรได้ Dietz ยังมีระบบบริหารห้องพยาบาล และระบบ Telehealth ซึ่งเชื่อมต่อกับโรงพยาบาลมากกว่า 100 แห่งทั่วประเทศ ให้พนักงานใช้บริการพบแพทย์ออนไลน์ได้ และล่าสุดกำลังจะออก HealthPod ซึ่งเป็นห้องพยาบาลสำเร็จรูปนำไปติดตั้งที่ไหนก็ได้ พบแพทย์ออนไลน์เสร็จแล้ว สามารถรับยาผ่านตู้จ่ายยาได้ทันที หรือจะให้ส่งยาไปที่บ้านก็ทำได้ ปัจจุบันการพัฒนาบุคลากร การฝึกอบรมพนักงานมีรูปแบบออนไลน์กันมากขึ้น จากสถิติพบว่าตำแหน่งงานต่างๆ มีจำนวนคนที่เป็น non-desk employee สูงถึง 65% ดังนั้นการจะให้พนักงานมาอบรมพร้อมกันในห้อง หรือออนไลน์ด้วยกัน มันคงที่เป็นเรื่องทำได้ยาก หรือต่อให้ทำได้ก็คงจะน่า Vonder Employee Learning and Engagement Platform เป็นระบบที่สามารถสร้าง Micro Learning ให้พนักงานเรียนรู้ผ่านมือถือ สามารถเรียนรู้รูปแบบใหม่ๆ สร้าง quiz ให้ตอบคำถาม เล่นเกมผ่านด่าน สะสมแต้ม up level ได้เหมือนกับการเล่นเกม มีบทเรียนสำเร็จรูปที่พร้อมใช้งานได้ทันทีมากมาย สามารถทำการสำรวจความรู้สึกพนักงานได้ทั้งองค์กร Vonder ยังสามารถเชื่อมต่อระบบเข้ากับ Line OA ของบริษัท ทำให้กลายเป็นเครื่องมือในการสื่อสารเข้าถึงพนักงานได้อย่างง่าย ปัจจุบันมีผลสำรวจจำนวนมากชี้ให้เห็นว่าการมีสวัสดิการที่ดีช่วยในการจูงใจพนักงาน และรักษาพนักงานไว้กับองค์กร แล้วธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลาง จะสามารถมีสวัสดิการดีๆ สร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานได้อย่างไร ปัญหานี้เป็นจุดสำคัญที่ทำให้เรา Thitaram สร้างแพลตฟอร์ม WellExp ขึ้นมา เพื่อช่วยให้บริษัทสร้างแรงจูงใจในการทำงาน ผ่านการสร้าง quest แจก WellPoint เป็นรางวัลให้กับพนักงาน เมื่อพนักงานทำ quest เสร็จได้รับ point เหล่านั้น ก็สามารถนำไปแลกสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่พนักงานต้องการได้ WellExp เองเตรียมสวัสดิการไว้ให้มากมาย มีทั้งแผนประกันสุขภาพ คูปองเติมน้ำมันจากสถานีบริการทั่วประเทศ ส่วนลดการท่องเที่ยวผ่านแพลตฟอร์ม Agoda ยังมีส่วนลดการซื้อสินค้าอาหารจากแบรนด์ชั้นนำต่างๆ อย่างเช่น Shopee Lotus Central GrabFood Foodpanda หรือ EVEANDBOY ยังสามารถนำ point ไปแลกซื้อทองคำกับห้างทองออโรราได้ทุกสาขาทั่วประเทศไทยอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีบริการจากร้านค้า ร้านอาหาร คลินิกสปาอื่นๆ อีกมากมาย เพียงแค่บริษัทใช้ WellExp ก็จะสร้างสิทธิพิเศษให้กับพนักงาน นำ WellPoint ไปแลกใช้สวัสดิการเหล่านั้นได้ทันที ด้วยเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เรานำมาใช้ในการทำงาน ช่วยให้การทำงานของ HR รับมือกับการเปลี่ยนแปลงในยุค Digital Disruption ได้ และช่วงระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมา การทำงานของ HR ก็พร้อมจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ผมจึงต้องการที่มาแบ่งปันประสบการณ์ในการใช้เครื่องมือเหล่านี้ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นถึงประโยชน์ และนำไปปรับใช้กับองค์กรของทุกคน ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้พูดถึง จะมาแชร์ประสบการณ์โดยละเอียดให้ฟัง ในวันที่ 17 ธันวานี้ เวลา 15.30 น. ถึง 16.30 น. ใน session HR Tools and Solution for Small Business ยังไงตั้งบันทึกเวลาตั้งเตือนไว้เลยนะครับ แล้วพบกันครับ